เปิดเผยสัญญาณเตือนโรคไตในระยะเริ่มต้น คำแนะนำสำหรับคุณที่กำลังเห็นผลกระทบจากโรคไต โรคไตเป็นภัยร้ายที่สุดในระบบสุขภาพของคุณ ซึ่งสามารถก่อให้เกิดผลกระทบทางสุขภาพที่ร้ายแรงได้แต่คุณรู้ไหมว่าโรคไตสามารถมีการแสดงสัญญาณเตือนในระยะเริ่มต้นได้อย่างไร การเข้าใจสัญญาณเตือนเหล่านี้ สามารถช่วยให้คุณได้รับการรักษาไว้ก่อนเวลาและป้องกันโรคไตเพิ่มขึ้น ในบทความนี้เราจะพาคุณเข้าใจเกี่ยวกับสัญญาณเตือนโรคไตในระยะเริ่มต้น และวิธีการตอบโต้ที่เหมาะสม สัญญาณเตือนโรคไตที่คุณควรระวัง อาการเบาหวาน การเปลี่ยนแปลงระดับน้ำตาลในเลือดสามารถเป็นสัญญาณเตือนโรคไตได้หากคุณเห็นว่าการเบาหวานเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หรือมีการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำตาลในเลือดที่ไม่ปกติคุณควรไปตรวจสุขภาพกับแพทย์เพื่อตรวจสอบว่ามีโรคไตหรือไม่ อาการเจ็บปวดที่เกี่ยวข้องกับระบบไต อาการเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในแผลใกล้กับไต หรืออาการเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในเส้นเลือดสุดท้ายของเท้า อาจเป็นสัญญาณเตือนโรคไตหากคุณเจอกับอาการเหล่านี้ควรไปตรวจสุขภาพเพื่อตรวจสอบว่ามีปัญหาในระบบไตหรือไม่ การเปลี่ยนแปลงในการเต้นเลือด การเต้นเลือดที่เป็นไปไม่ตามปกติ หรือมีการเปลี่ยนแปลงในการเต้นเลือดที่ไม่ปกติอาจเป็นสัญญาณเตือนโรคไต การตรวจสุขภาพเพื่อตรวจสอบระบบเลือดสามารถช่วยให้คุณรู้ว่ามีปัญหาในระบบไตหรือไม่ อาการเบาหวานในเลือด การเบาหวานในเลือดที่ไม่ปกติ หรือมีการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำตาลในเลือดที่ไม่สมดุลอาจเป็นสัญญาณเตือนโรคไต การตรวจสุขภาพเพื่อตรวจสอบระดับน้ำตาลในเลือดสามารถช่วยให้คุณรู้ว่ามีโรคไตหรือไม่ อาการเจ็บปวดที่เกี่ยวข้องกับระบบเดินหายใน อาการเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในแผลใกล้กับระบบเดินหายในหรืออาการเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในเส้นเลือดในเท้าอาจเป็นสัญญาณเตือนโรคไต การตรวจสุขภาพเพื่อตรวจสอบระบบเดินหายในสามารถช่วยให้คุณรู้ว่ามีปัญหาในระบบไตหรือไม่ แต่นี่เป็นส่วนที่มากคนลืมไป การเข้าใจสัญญาณเตือนเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมาก แต่มีส่วนที่มากคนลืมไปคือการติดตามสุขภาพตลอดเวลาและการตรวจสุขภาพเพื่อตรวจสอบว่ามีโรคไต หรือไม่การติดตามสุขภาพตลอดเวลาจะช่วยให้คุณรู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายหรือไม่และสามารถช่วยให้คุณรักษาโรคไตได้ในระยะเริ่มต้น และนี่เป็นส่วนที่เกี่ยวกับความคิดเห็นต่างๆ การเข้าใจสัญญาณเตือนโรคไตเหล่านี้ สามารถช่วยให้คุณป้องกันโรคไตได้แต่ก็มีคนมองว่าการเข้าใจสัญญาณเหล่านี้เป็นเรื่องยากหรือว่าการติดตามสุขภาพตลอดเวลาจะเป็นเรื่องที่เหนื่อย และยากที่จะทำได้คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเข้าใจสัญญาณเตือนโรคไต และการติดตามสุขภาพตลอดเวลา ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้กันเถอะ